เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2566 การยางแห่งประเทศไทยหรือ กยท. ร่วมกับบริษัท C.C.I.C ประเทศไทย จำกัด และสมาคมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ด้านเศรษฐกิจและการค้าอาเซียน จัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือ 3 ฝ่าย ด้านธุรกิจยางพาราและไม้ยางพารา โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนามาตรฐาน และการตรวจรับรองผลิตภัณฑ์ยางพาราและไม้ยางพาราไทย โดยมีนายณกรณ์ ตรรกวิรพัท ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย มิสเตอร์หลิว หัวลี่ กรรมการผู้จัดการบริษัท C.C.I.C ประเทศไทย จำกัด และมิสเตอร์แจ็คกี้ แซ่เฉิน นายกสมาคมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ด้านเศรษฐกิจและการค้าอาเซียน ร่วมลงนาม ณ ห้องประชุมรัศดา การยางแห่งประเทศไทย สำนักงานใหญ่ การลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือ 3 ฝ่ายในครั้งนี้ เพื่อร่วมกันพัฒนาวงการอุตสาหกรรมยางพาราและไม้ยางพาราให้เป็นไปตามมาตรฐานของประเทศจีนและระดับอาเซียน เพื่อให้การส่งออกผลิตภัณฑ์ยางพาราและไม้ยางพาราของไทยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังขยายโอกาสทางธุรกิจแก่สถาบันเกษตรกรที่จะเป็นผู้ส่งออกรายใหม่ รวมถึงจะทำแผนการรองรับกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับ อบรมให้ความรู้ ข้อกฎหมาย ข้อกำหนด และระบบการจัดการในประเทศจีน ตอกย้ำสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผลิตภัณฑ์ยางพาราและไม้ยางพาราของไทยในต่างประเทศ